For
สวัสดีจ้า
Every day
หนูไอจีกับคุณแม่ ไปธุระค่ะมื้อนี้ หนูไอจีกับอีพ่อไปส่ง หนูไอจีอยู่ไสจ้ะ โอ้ คุณ ร้องเพลงอยู่ แต่งเองร้องเองเลยบ่
We don't find
บ่ ฝนคือสิตก
Find a way that we the is divine.
ฝนคือสิตกอยู่พี่น้อง ทางตกก็สิตกนี่ล่ะคือว่าอยู่
Make it found no way.
มื้อนี้สิไปงานพ้อน้องที่ทำงาน อยู่สระบุรีหนองแค นัดกับพี่ๆ เพิ่นไว้ รถออก 4 โมง ฝนสิบ่ตกบ่ล่ะเนาะ
We define all the day that we do can divine. Anytime we don't find
หนูไอจีก็เว้าภาษาอังกฤษปานจับหางหูด อีแม่เว้าก็บ่ฮู้เรื่อง คุยกันบ่ได้ฮู้เรื่องเด้ เปิดประเด็นถามเขาไปแล้วเขาเว้ากลับมาบ่ฮู้เรื่องเลยนะ <laughs> แต่เราก็ฝึกกันค่ะ คอนเซปต์ของเรา ช่องของเราคือฝึกภาษาด้วยตนเอง เดี๋ยวจึงว่าจังหวะนั่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจักมื้อสิมาแชร์ให้พี่น้องฟังนำเด้อ ให้คุณแม่ๆ เพื่อสิได้เอาเทคนิคของหนูไอจีกับคุณแม่ไปใช้ แต่คุณแม่ทดลองมาแล้วมันใช้ได้ดีจริงๆ เด้ มาฮู้โตอีกทีคือหนูไอจี ฮะ เว้าภาษาอังกฤษได้โดยที่บ่ฮู้โตเลย อีแม่ก็จนทึ่งอึ้งว่า เอ้า ลูกเว้าภาษาอังกฤษได้เสย ทั้งๆ อีแม่ก็สอนแค่งูงูปลาปลา เห็นหมาก็เอิ้นว่า dog เห็นแมวก็เอิ้นว่า cat แค่นั้นแหละ บางเทื่อเว้าให้ฟังมันบ่สนใจอกสนใจฟังเฮาอีกเด้พี่น้อง มันก็เล่นของมัน แต่คุณแม่ก็คิดว่าการที่เฮาสอนเขาน่ะ มันน่าสิแบบซึมเข้าไปในแบบสมองเขาโดยที่บ่ฮู้ มันเหมือนอิหยังที่เฮาทำทุกวันทุกวันน่ะ เป็นกิจวัตรประจำวันน่ะ ทำทุกมื้อทุกมื้อมันก็สิจำได้เองนั่นล่ะพี่น้อง คงสิเป็นจั่งซั้นล่ะ คือ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวคุณแม่ไอจีสิมาเล่าเทคนิคที่เฮาสองคนแม่ลูกใช้วิธีการเรียนภาษาอังกฤษด้วยตนเองได้จั่งใด โดยที่อีแม่ก็บ่ได้ภาษาอังกฤษเด้ ไปฟ้องกับฝรั่ง ฝรั่งถามมาคำเดียวเป็นงวงไก่ งวงเป็นไก่ตาแตก <laughs> เออ เอ้า แต่งเพลงจบแล้วเหรอจ๊ะ เอ้าเหรอ
แต่นี้มันยังไม่โหลด
อ๋อเหรอ อ๋อ เน็ตมันช้าหรือเปล่าคะ
ใช่ไหม
เน็ตหนูมันน่าจะช้า เน็ตแม่มันน่าจะช้านะแม่ว่านะ เออ น่าจะช้าสักเล็กน้อยอยู่แหละ เออ ก็จะต้องรอ รอภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ รอภาษาอังกฤษต้องเรียกว่าอะไรคะ Wait minute เหรอ
แม่
คะ
แม่ลองทำใหม่ดู
ทำอะไรคะ หนูโผล่หน้ามาทำเอง คุณแม่ทำไม่เป็น คุณแม่ทำไม่เป็น หนูมาลองมาดูที่หน้า มันมาแล้ว มันเชื่อมแล้ว มันชื่อ Bongo Cat ใช่ไหม
อือฮึ
โอเค มันมาแล้ว หนูว่าโผล่หน้ามาดูสิเนี่ย มันขึ้นแวบๆอยู่เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ แต่มันไม่
ที่หนูร้องอ่ะ
ใช่ แต่มันไม่ออกมา แต่วิดีโอมันยังไม่เริ่ม
ก็มันเชื่อมแล้วต่อแล้ว
มันเชื่อมแล้ว
เออ
เออ แต่มันไม่ได้
หนูโผล่หัวมาดูสิ หนูมาทำเอง คุณแม่ทำไม่เป็น เนี่ย คุณแม่เห็นอยู่เนี่ย หนูโผล่หัวมาทำเร็วๆ มันต้องเชื่อมนี่ เอาโทรศัพท์มาใกล้ๆหรือเปล่า เอามาเบอร์ดู เออ ต้องเอาโทรศัพท์มาใกล้หรือเปล่า นี่คุณแม่เห็นว่ามันขึ้นอยู่ Bongo Cat เนี่ย ใช่ไหม นี่แม่อ่านถูกอยู่บ่ มายัง แล้วทำไมมันตัดล่ะ เมื่อกี้มันยังตึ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 งอยู่ เมื่อกี้อะมันยังตึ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 งอยู่นะ เนี่ยมันโชว์หน้าจออยู่นี่
ใช่ มันโชว์หน้าจอแล้วแต่
แต่ทำไมอะ
นี้
คุณแม่ก็ไม่รู้ ก็มาดูเอง ก็เมื่อกี้หนูก็ทำเองหนูนี่คะ มา just do it
เฮ้ย หนูทำไม่เป็นหรอก
อ้าว แล้วแม่ทำเป็นไหมเนี่ย เมื่อกี้มันยังจับอยู่เลย มั่วแหละ มันจับแล้วแต่มันไม่ร้อง บรรยากาศ เบิ่งวิวบรรยากาศกรุงเทพฯดีกว่า วันหยุดยาว 6 วันเลยนี่ วันหยุดราชการยาว 6 วันติดต่อกัน แต่ว่าบางบริษัทก็ยังเฮ็ดงานอยู่พี่น้อง บ่ได้หยุดดอก นี่ไงมันขึ้นว่า not อะไรอ่ะ มาส่องดู เนี่ย มาส่องดูดิ คุณแม่จะรู้ไหมล่ะ
บอกว่า no service
อ้าว เหรอ อีแม่มันบอก เอา เราต้องกดยังไง no service แล้วกดยังไง เราต้องกดยังไงคะ มากดมาสิ
ไม่บอกหรอก หนูไม่รู้
เอ้า หนูไม่รู้เลย อีแม่สิฮู้ได้จังได๋เนาะ บัดนี้เนาะ อีแม่มาสิฮู้ล่ะ
เห็นไหม
เอ้ย ไฟแดง 141 เลยบ่ ตลกกี่ดีท่าอยู่ ไฟแดง 141 เออ เออ Apple iPhone มาจากไหน Apple iPhone 14 ใครมาเชื่อม iPhone 14 ใครมาเชื่อม
มันเป็นโทรศัพท์หนู
เอ้า โทรศัพท์หนูมัน iPhone 14 เลยเหรอ
ไม่ใช่ มันแค่เป็นโฆษณา
อ๋อ หนูก็พูดดีๆหน่อยสิคะลูก พูดจาดีๆ คุณแม่สอนไว้ว่าไงคะ ให้เราพูดจาดีๆด้วยกัน คนเราอ่ะ มันเห็นกันแค่วันนี้แหละ พูดจากันดีๆ เอาว่าตัวต้องออกไปแล่นเส้นนอกเลยอะ พอออกจากหั้นปั๊บมันก็สิเข้า เบียดเข้าปั๊มยากอยู่ ห้างตัวนี้ก็บอกว่าเศรษฐกิจบ่ดีบ่ดี ก่อสร้างกันขึ้นอยู่เพียบ พรึมพรึมอยู่ประเทศไทยก็ดี เป็นบ่มีหม่องที่ว่างดอก สรุปแล้วไหมคะ
เชื่อมต่อ
โอเค มา มาช่วยกันทำ มาช่วยกันทำ มา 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 เดี๋ยวช่วยกันทำ
ไม่ช่วย
เอา หนูเองทำเองเหรอ
ไม่
โอ้ย